สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
เจอกับเราสองคนค่ะ วันนี้คุยข่าวบันเทิงตรงกับวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นคุยข่าวบันเทิงแรกวันนี้ค่ะ ด้วยภาพบรรยากาศงานเปิดตัวค่ะ ซี พี Magic เขาขอเปิดตัวโยเกิร์ตนะคะพรีเมียมนะคะ ใช้ชื่อว่าโยเกิร์ตเมจิบังเกเลียค่ะ และที่สำคัญเขาบอกว่างานนี้ค่ะเป็นการเปิดตัวนักแสดงหนุ่มสุดฮอตค่ะ น้องเจมส์จิรายุค่ะ ที่มาเป็น brand ambassador ให้กับเมจิตัวนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเขาบอกเมจิตัวนี้อย่างที่รู้ดีว่านะคะ มันมีส่วนผสมของการคัดสรรจุลินทรีย์สายพันธุ์แท้ แอล บี แปดสิบเอ็ด ค่ะ ที่รับการรับรองจากรัฐบาลสาธารณรัฐบังเกเรียนะคะ ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดเนี่ยนำมาให้คนไทยได้มีโอกาสได้ลองรับประทานกันด้วยค่ะ
ค่ะ
นอกจากจะมีน้องเจมส์จินะที่เป็น brand ambassador ไปร่วมงานแล้วค่ะ ก็ยังมีเหล่าเซเลบคนดังอีกมากมายที่ตบเท้ากันร่วมงานในครั้งนี้ค่ะเจอตัวน้องเจมส์จิค่ะ แน่นอนค่ะ ประเด็นตอนนี้ที่ต้องบอกว่ามันมีหลายกระแสมากๆน้องเบลค่ะ
อืม
ที่มีทั้งบวกแล้วก็ลบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กระแสแรกค่ะนะคะ ก็ต้องถามน้องเจมส์จิค่ะว่าล่าสุดเนี่ยมีคนแอนตี้เจมส์นะคะใน Facebook แล้วก็ Instagram เนี่ยนะคะ น้องเจมส์จิของเราเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกบั่นทอนกับความรู้สึกแบบนี้บ้างไหมนะ แล้วก็ผู้ใหญ่ทางช่องเนี่ยมีการเรียกน้องเจมส์เนี่ยเข้าไปคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นหรือเปล่าค่ะ รวมไปถึงก็บอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเกิดมาจากที่ผู้จัดนะคะเอ้ยขอโทษค่ะ ผู้จัดการส่วนตัวของน้องเจมส์นะคะเป็นคนเรื่องมากเรื่องเยอะแล้วก็สร้างกระแสให้น้องเจมส์งานนี้น้องเจมส์อะไรเนี่ยจะเปลี่ยนตัวผู้จัดการไหมนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็นะคะส่วนเรื่องของพี่นุ้ยที่ดูเหมือนว่ามันจะจบสวย แต่สุดท้ายก็ไม่สวยนะคะ เห็นบอกว่านะคะมีข่าวมาว่าทางเจมส์จิเนี่ยมีการตั้งทนายจะฟ้องพี่นุ้ยเนี่ยอันนี้จริงไหมนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ได้เห็นแล้วครับเพิ่งเพิ่งได้เห็นเมื่อไม่วันไม่เมื่อนานมานี้เองครับจริงๆแล้วผมก็เสียใจครับเสียใจอยู่แล้วครับเสียใจแล้วก็ถ้ามีอะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวผมจะพยายามปรับแล้วก็แก้ไขให้ให้ให้เท่าที่ผมทำได้ที่สุดนะครับ
มันบั่นทอนจิตใจไหม
มันบั่นทอนเราเยอะไหมคะ
เจออย่างนี้
ก็ถามว่าบั่นทอนไหมก็ <coughs> ก็บั่นทอนบ้างครับ แต่ว่าผมก็แต่แต่ผมก็ยังโชคดีที่ยังยังมีทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจอยู่ผมก็ดีใจครับดีใจที่ทุกคนยังยังคอยสนับสนุนอยู่ ทุกคนยังคอยรักและห่วงใยอยู่
อยากจะบอกอะไรกับคนที่ตั้งอันนี้ขึ้นมาแบบเหมือนกับเออ
ผมว่าจริงๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณเขามากกว่านะครับ เพราะว่าเขาเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มองผมในอีกมุมหนึ่งที่คอยติคอยชม
อืม
คอยผมว่าผมผมผมรับคำติคำชมทุกทุกคนอยู่แล้วครับ ถ้าจะมีคำติก็ยิ่งดีเพราะว่าเราจะได้ปรับปรับปรุงตัวเองที่
อืม
ที่อันไหนอันไหนอันไหนที่ไม่ดีหรือว่าอันไหนที่ไม่ดีเราก็ปรับปรุงได้แก้ไขได้ครับ
เห็นบอกว่าผู้ใหญ่ทางช่องเรียกคุยเพราะว่าเรามีข่าวข่าวเยอะอะไร
ก็ยังไม่ได้มีเรียกคุยเลยครับ ผมก็ยังทำงานของผมที่กองละครอะไรอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็แต่ก็พอดีว่ายังก็ยังไม่ค่อยได้คุยกับพี่ปิ๊กเหมือนกันเพราะพี่ปิ๊กกลับกลับไปหาแม่มาที่อุดรครับแล้วเพิ่งกลับมาวันนี้ก็เพิ่งได้เจอกันยังก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันเลยครับ
ค่ะ เขาบอกว่าปัญหาต่างๆมาเพราะผู้จัดการ อาจจะแบบว่าอยากเปลี่ยน
คงคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าถ้ามีเรื่องอะไรก็คงจะเข้ามาพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันมากกว่าครับ
ครับไอ้แล้วอย่างเรื่องพี่นุ้ยเหมือนหลายคนว่ามันจะจบแต่มันก็ยังไม่จบครับ มันยังไงครับตอนนี้เราอยากยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรอยู่แล้วครับ เรื่องแล้วก็อยากอยากให้อยากให้ก็
อ่า
ก็ต้องขอโทษอีกทีหนึ่งครับ ถ้าถ้าเกิดว่ามีอะไรหรือว่าใครไปว่าหรือว่าโทษมาก็ก็อาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ คือผมว่าอยากจะขอโทษจริงๆครับ แล้วก็คงไม่มีเรื่องเรื่องอะไรที่มากกว่านี้หรอกครับในในในเรื่องเรื่องนี้
อืม ทางเราได้บอกกับแฟนแฟนคลับเราเองนะถึงเรื่อง
ใช่
ยังไปด่าเขาไป พาดพิงเขาอยู่อะไรเงี้ย
คง เอ่อส่วนส่วนตัวผมแล้วก็ยังยังไม่ได้บอกอะไรครับ เพราะว่าจริงๆแล้วแฟนคลับผมว่าก็ก็มีก็น่ารักนะครับตอนที่ที่ผมเจอที่แฟนคลับที่เขามาตามผมตามกองถ่ายอะไรเงี้ยครับก็เขาก็เป็นคนที่ที่ที่น่ารักอยู่แล้วครับ
อืม
ครับจนมันมีถึงว่าตั้งทีมทนายยื่นโนติสฟ้องร้องอะไรกันจริงหรือเปล่าครับ
อืม
โอ้ยมันตลกมากเลยครับพี่เรื่องเนี้ยคง
เออ
อืม
เป็นไปไม่ได้หรอกครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
ลำบากไหมคะรุ่นพี่ในวงการเขาจะแบบต้องเกรงเราขนาดต้องยกมือไหว้เราเหมือนพี่หนุ่มพูด
อ่า
โอ้โหยผมเวลาผมเจอใครผมก็ยกมือไหว้อยู่แล้วครับยกมือไหว้ทุกคนแล้วก็คือคงไม่มีรุ่นพี่คนไหนไหว้รุ่นน้องหรอกครับ
อืม จากเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มีเขาบอกว่าเป็นการขบวนการจะล้มเราอะไรเงี้ย
กระบวนการล้มเจมอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบมีอักษรย่อออกมาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับก็นั้นก็ไม่ทราบจริงๆครับแต่ว่าก็ต้อง
อืม
ต้องต้องรอดูผมต่อไปครับเพราะว่าตอนนี้กำลังแบบผลิตละครอยากให้ทุกคนได้เห็นกันก็มีละครหลายๆเรื่องครับแล้วก็มีหนังด้วย
อ่า อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เราโฆษณาเยอะด้วยหรือเปล่าเพราะแบบตัวที่สี่ตัวที่ห้าแล้วอะไรอย่างงี้
ก็มีอยู่เท่านี้แหละครับก็สามสามสี่ตัวเองครับ
แล้วว่าสิ่งที่ออกมาล้มเจมเป็นผู้ใหญ่ในวงการด้วยรู้สึกกลัวไหมคะ
อืม อืม
ก็เอ่อผมว่าผมก็เป็นแค่เด็กตัวเล็กๆในวงการครับก็ขอให้โอกาสผมเท่านั้นแหละครับ
อ่า
เราเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ไหมคะสำหรับกระบวนการล้มเจมส์จิ
ไม่เคยครับเพิ่งมาเคยได้ยินที่นี่แหละครับก็เคยได้ยินที่นี่แหละครับ
เออ
เออเครียดไหมคะพอมีข่าวมาเขาจะล้มเราเลย
ต้องไป
ก็ผมว่ามันผมผมทำหน้าที่ส่วนของผมมากกว่าครับถ้าส่วนเรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรผมแค่ผมแค่อยากอ่าแสดงละครแล้วทุกคนทุกคนสนุกกับกับการที่การการที่ได้ได้ได้ดูผมก็
อืม
happy แล้วครับ
อ่ะอยากไป
ว่าเราเราดังเร็วเกินไปกว่าคนอื่นใครเขา
ก็คงไม่หรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆผม ในห้าคุณชายเขาก็ดังเหมือนกันก็ดังพอๆกันแหละครับ
อืม
ก็อย่างที่น้องเจมส์บอกค่ะเบลค่ะ ก็เพิ่งจะเห็นเหมือนกันค่ะว่ามีคนแอนตี้เขานะในทั้ง Facebook แล้วก็
ค่ะ อืม
Instagram ค่ะก็รู้สึกเสียใจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีอะไรที่น้องเขาบอกว่าเขาทำไม่ดีเนี่ยเขาก็ต้องขอโทษผ่านพี่ๆสื่อมวลชนมาด้วยนะคะ ถามว่าบั่นทอนไหมเขาบอกว่ามีบ้างครับนะคะ แต่ก็ยังมีคนคอยให้กำลังใจอยู่คือผู้อย่างที่บอกไปว่า มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดอยู่เสมอนั่นเองค่ะผู้ใหญ่ทางช่องเนี่ยเรียกคุยบ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
น้องเจมส์บอกค่ะว่ายังไม่มีการเรียกคุยครับ แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายคนนะคะมองว่ามาจากผู้จัดการส่วนตัวของน้องเจมส์งานนี้น้องเจมส์จะมีการเปลี่ยนตัวผู้จัดการไหมนะคะ น้องเจมส์บอกว่าคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ค่ะ
เพราะถ้ามีเรื่องอะไรก็คงจะมาพูดคุยกันมากกว่าค่ะ ส่วนเรื่องของพี่นุ้ยสุจิราค่ะที่ดูเหมือนว่ามันจะจบสวยแต่มันก็จบไม่สวยนะคะน้องเจมส์ก็เลยบอกเลยค่ะว่ามันไม่มีอะไรอยู่แล้วครับ
อืม ใช่ ค่ะ
ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยจริง ๆ ค่ะ แล้วก็คงมี อะไรที่มากกว่านี้ไปไม่ได้อีกแล้วนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องที่บอกว่าจะตั้งทนายฟ้องเนี่ยน้องเจมส์บอกว่าเรื่องนี้ตลกมากเป็นไปไม่ได้ครับ
อืม ค่ะ
แล้วเนี่ยมีกระแสเอามาอีกว่าทิ้งท้ายนิดนึงดีกว่าเนอะกับเรื่องที่บอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยออกมาโพสต์ว่านะคะถ้าเจอน้องคนนี้ที่หลังต้องรุ่นพี่ก็ต้องยกมือไหว้น้องแล้วนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนี้ค่ะน้องเจมส์ก็บอกว่าก็คงไม่ต้องถึงขนาดแล้วค่ะเพราะปกติเนี่ยผมเจอใครเนี่ยพี่ๆในวงการเนี่ยผมก็ยกมือไหว้หมดนั่นแหละนะคะเรียกว่าช่วงนี้น้องเจมส์ของเราก็เจอมรสุมเยอะนะเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันค่ะ
อืม ค่ะ เมื่อวันก่อนนี้นะคะ ก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานแถลงข่าว
อืม
Major Cineplex Group คว้าลิขสิทธิ์ Hello Kitty ผลิตเป็นคอลเลกชันชุด bucket set หกลาย รวมทั้งถังอเนกประสงค์ แล้วก็ยังเป็นผู้ผลิตขนมไหว้พระจันทร์ขายเพียงเจ้าเดียวอีกด้วยค่ะ โดยทาง Major Cineplex เนี่ยนะคะ ได้คว้าลิขสิทธิ์จากซานริโอต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สอง แล้วค่ะ แล้วก็พิเศษสำหรับปีนี้นะคะ เพราะว่าจะพบกับขนมไหว้พระจันทร์คอลเลกชัน Hello Kitty สี่ ชิ้น สี่ รสชาติที่รับเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ ก็จะบรรจุอยู่ในกล่องลาย Hello Kitty ที่ดูแล้วน่ารักมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าจะมีจำหน่ายเฉพาะที่โรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex Group เท่านั้นค่ะ ซึ่งในงานในภายในงานเนี่ยค่ะ ก็ได้น้องยายไหม แล้วก็น้องชาเลตน้องแพตตี้ แล้วก็รวมไปถึงสาวแตงโมภัทรธิดาของเราเนี่ยมาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ เจอตัวสาวแตงโมก็มีหลายประเด็นอีกเช่นเดียวกันค่ะ ที่ต้องเอ่อเรียกว่ารีบเคลียร์กันด่วนเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเห็นรูปถ้าหลาย ๆ คนติดตามใน
ค่ะ
อินสตาแกรม ของสาวแตงโมเนี่ยจะเห็นสาวแตงโมโพสต์รูปเป็นขาคู่ระหว่างของแตงโมกับโตโน่เนี่ยค่ะลงใน
อืม ค่ะ
อินสตาแกรม ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้ลบทิ้งไปแล้วสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าโดนแฟนคลับของโตโน่เนี่ยโจมตีหรือเปล่าคะรวมไปถึงซีเรียสไหมคนเนี่ยไปตีความว่าภาพนั้นเนี่ยเป็นขาคู่แล้วก็คู่ขาแล้วก็เลยมองว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วสาวแตงโมจะว่ายังไงเดี๋ยวเราต้องไปฟังเขาค่ะ
อืม ค่ะ อืม
รวมไปถึงยังมีข่าวออกมาค่ะว่าสาวแตงโมเนี่ยกลับไปคุยกับอดีตหวานใจอย่างหนุ่มแตงอีกด้วยค่ะ แล้วก็งงไหมเพราะว่าพอมีข่าวว่าสาวแตงโมเนี่ยกลับไปคุยกับหนุ่มแตงหนุ่มโตโน่ของเราเนี่ยเกิดอาการไม่พอใจเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
อืม อืม
ก็สีชมพูเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่า <laughs> แล้วแต่การใช้งานค่ะ แล้วแต่การใช้งาน อันนั้นก็คืออันนั้นเขาคงรู้ว่าโมเป็นคนขี้หนาวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่โน่ไปซื้อจากขอนแก่นวันนั้น พี่โน่ไปวันเกิดแม่แล้วก็เป็นเป็นผ้าพื้นเมืองอะค่ะ ก็เลยซื้อมาฝาก
ปลื้มไหมคะ สีชมพูหวานแหวว
ก็ สีชมพูโมก็บอกว่าโอ้ยแล้วสีชมพูเข้ากับโมจุงเลยแบบว่า <laughs> คือโมค่อนข้างที่จะห้าวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาคงเห็นอะไรบางอย่าง ในตัวโมมั้งคะก็เลยซื้อสีชมพูมาให้ค่ะ ก็รูปที่ลบลงรูปที่ลบใน ไอ จี นะคะ จริงๆแล้วโมต้องขออธิบายนิดนึงค่ะ คือว่ามันเป็นการเข้าใจผิดค่ะ จริงๆแล้วโมไม่ได้ถูกโจมตี แล้วก็ยังไม่มีใครทำอะไรโม คือว่า ตอนนี้เหมือนทุกคนก็จับจ้องไปทางแฟนคลับพี่โน่ว่าแฟนคลับพี่โน่แบบโจมตีโมแล้วก็ทำให้โมแบบจะต้องลบรูปนั้นไปจริงๆแล้วโมลงไปแค่แป๊บเดียวเองค่ะแล้วก็ยังไม่ยังไม่พอมีเวลาให้ใครได้มาโจมตีในส่วนของโมนะคะยังไม่มีใครแต่ว่าในส่วนของพี่โน่โมก็ไม่ทราบว่าพี่โน่เนี่ยเขาโดนโจมตีบ้างหรือเปล่าอันนี้โมไม่ทราบเพราะว่า
อืม
โมไม่ได้ไปเข้าไปเช็คแบบ ทวิตเตอร์ หรืออะไรพวกนี้เพราะว่าโมเลิกเล่น ทวิตเตอร์ ไปแล้ว
แสดงว่าเรา
โมก็จะไม่รู้แต่ว่า สาเหตุที่โมลบคืออพอพอโมลงไป ก่อนอื่นต้องบอกก่อนอื่นต้องบอกเหตุผลที่ลงก่อนนะคะบางคนจะไปตีความว่าคู่ขาขาคู่หรือว่าไปตีความว่าแบบ อยู่ในที่เดียวกันหรืออะไรแบบนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่โมต้องขออธิบายก่อนว่าความหมายของรูปเนี่ยมันมีแต่ความหมายที่ดีๆคือคือโมเนี่ยพิมพ์ไลน์คุยกับพี่โน่ใช่ไหมคะแล้วก็โมเนี่ยก็อยู่ที่กองถ่ายส่วนพี่โน่อยู่ที่รถตู้แล้วก็พิมพ์ไปพิมพ์มา โมก็ทำนองว่าโมส่งไปให้เขาดูว่าเนี่ยโมยังรอรอเข้าฉาก แล้วก็มันจะเห็นบรรยากาศฉากนะคะที่เขาถ่ายทำอยู่จริงๆแล้วก่อนครอปเนี่ยมันจะมีฉากที่เขาถ่ายทำกันอยู่แต่ทีนี้ก็บังเอิญว่าเราพิมพ์อยู่ในท่าเดียวกันซึ่งมันเป็นความบังเอิญที่น่ารักดีอะค่ะแล้วโมก็เลยเอามาแมทกันแล้วก็ลงไปเนี่ยในความหมายของโมคือรูปขาคือมันเหมือนเราเราจะต้องใช้ขาของเราเดินไปในการทำงาน
อืม อืมอืม
เราจะต้องสู้ด้วยกันในการทำงานแล้วก็มันเป็นอะไรที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันว่าเราต้อง เนี่ยเราต้อง เดินทางในการทำงานอะไรทำทำนองนั้นมากกว่า
อือหือ ซีเรียสไหมคะที่คนไปตีความว่าเหมือนอยู่ด้วยกันแล้วหรือว่าเป็นแบบ เป็นคู่เอออืม
เป็นขาคู่คู่ขาจริงๆแล้วมันมีมันมีทั้งสี่ข้างอะค่ะ
อืม
จริงๆแล้วอย่าไปไปตีความในทางลบเลยในใน
อืม
ในทางที่โมลงคือมันแบบ
อืม
เราต้องใช้ขาของเราทั้งคู่เนี่ย
อืม
เดินทำงานไปด้วยการเดินสู้ไปพร้อมกันอะไรเงี้ยโมโมหมายความว่าแบบนั้นมากกว่าแล้วพอดีพอโมลงไปปุ๊บเนี่ยก็ยังไม่ได้มีใครโจมตีหรืออะไรโมเพียงแต่ว่า
อืมอืม อืมอืมอืม
ผู้จัดการของพี่โน่พี่ปอเนี่ยค่ะเขาก็ บอกพี่โน่บอกว่ามีเริ่มมีนักข่าวมาถาม
อืม
โมก็เลยตัดปัญหาตัดไฟแต่ต้นลมว่าเออถ้าเกิดมันมันเริ่มมีนักข่าวพี่ๆนักข่าวเริ่มมาถามหรือว่าอะไรเงี้ยโมก็กลัวว่าจะเป็นปัญหากับพี่โน่หรือเปล่าโมก็เลย
อืมอืม อืม
ตัดไฟแต่ต้นลมค่ะโมลบดีกว่าอะไรเงี้ย
ลบ อ่ะ ค่ะเห็นว่าเหมือนแบบว่ากลับไปคุยกับพี่แตงแล้วอืมเหมือนแบบ
ไม่มีเลยค่ะ โมไม่โมไม่เคยไม่ได้กลับไปคุยนะคะแล้วก็ ถ้ากลับไปคุย ถ้ามีการสื่อสารระหว่างครอบครัวของคุณแตงมันจะมีแค่โมกับคุณแม่และคุณยายแล้วก็
อืม อืม
คุณกรณ์กับน้องๆเท่านั้นเองส่วนคุณแตงเนี่ยโมไม่ได้ติดต่อมานานมากแล้วค่ะเพราะว่าต่างคนก็ต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันตัวคุณแตงเองเขาก็ให้เกียรติโมค่ะเพราะว่าเขาก็รู้ว่าโมคุยกับพี่โน่แล้วตัวโมเองก็โมก็ไม่คิดว่าจะไปแบบ
อืม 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 อืม
คุยกับคุยกับ
ข่าว
ใครก็ตามที่ โมจะทำให้พี่โน่รู้สึกว่าเขาเข้าใจผิดหรือว่าคิดมาก โมก็พยายามทำอะไรที่เราสองคนจะสามารถยิ้มได้ไปในทุกๆวันค่ะ
อืม
ยืนยันเลยค่ะว่าโมไม่ได้มีการกลับไปคุยในลักษณะนั้นแน่นอน
ค่ะก็อย่างที่สาวแตงโมเธอเคลียร์เป็นไปที่เรียบร้อยแล้วก็ชัดเจนด้วยไอ้ที่ลบรูปเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการเข้าใจผิดเพราะว่าหลายๆคนคงเข้าใจว่าโดนแฟนคลับหนุ่มโตโน่โจมตีแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีเลยแล้วก็ความหมายของภาพเนี่ยก็คือเหมือนว่าต่างคนเนี่ยต่างอยู่คนละที่แต่บังเอิญนั่งอยู่ในท่าเดียวกันแล้วก็เอารูปมาแชร์กันค่ะสาวแตงโมของเราเนี่ยก็เลยเอารูปทั้งคู่เนี่ยมาแมทกันแล้วก็เลยกลายเป็นว่าความหมายของภาพเนี่ยคือเราเนี่ยต้องใช้ขาในการทำงานแล้วก็เหมือนกับว่าต้องให้กำลังใจซึ่งกันและซึ่งกันและกันใช่แล้วค่ะรวมไปถึงซีเรียสไหมเพราะว่าหลายคนเนี่ยมองว่าอยู่ด้วยกันแล้วใช่แล้วค่ะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยในรูปเนี่ยขามันมีตั้งสี่ข้างนะอย่าไปตีความในทางลบเลยค่ะแล้วก็ตอนที่ลงรูปไปเนี่ยผู้จัดการของพี่โตโน่เนี่ยนะคะก็มาถามสาวแตงเอ่อมาบอกพี่โตโน่ว่าสาวแตงโมเนี่ยลงรูปแล้วก็ที่สาเหตุจริงๆที่ลบรูปทิ้งเนี่ยเพราะว่ากลัวโตโน่เนี่ยมีข่าวไม่ดีอะไรประมาณนี้เธอก็เลยตัดสินใจที่จะลบรูปทิ้งเลยดีกว่าค่ะส่วนข่าวที่ว่ากลับไปคุยกับหนุ่มแตงเธอบอกไม่ได้กลับไปคุยเลยแต่ถ้ามีการสื่อสารกันระหว่างครอบครัวหนุ่มแตงเนี่ยก็จะมีคุณแม่แล้วก็คุณยายของหนุ่มแตงเท่านั้นค่ะส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าคุยกับใครแล้วทำให้หนุ่มโตโน่ไม่สบายใจหรือว่าลำบากใจเนี่ยเขาเลือกที่จะไม่คุยเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ซึ่งกันและกันอืมค่ะ ทั้งคู่อือฮึ อ่า ค่ะ อืม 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 ก็เรียกว่าเป็นความเคลื่อนไหวของสาวแตงโมนะที่ช่วงนี้มักจะโดนกระแสนะคะว่าเอ้ยทั้งคู่เนี่ยอะไรยังไงกันเพราะว่าตั้งแต่เริ่มเปิดหาเอาเขาเรียกเปิดใจคบหาดูใจกันเนี่ยนะคะก็โดนกระแสเขาเรียกว่านะคะคอมเมนต์มาตลอดเวลาเลยนะคะก็เรียกได้ว่าผ่านมาแล้วสองเดือนกว่านะก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะสำหรับหนุ่มโตโน่ภาคินแล้วก็สาวแตงโมภัทรธิดาค่ะแต่ว่าจะมีพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด